คนทั่วไปนะใช้ชีวิตอยู่กับโลกไปวันๆไม่มีทิศทางไม่รู้ว่าเกิดมาทำไมใครๆเกิดมาแล้วก็อยู่ตามๆกันไปวันหนึ่งวันหนึ่งเท่านั้นเองเห็นเขาเรียนหนังสือก็เรียนบ้างเห็นเขาทำงานก็ทำบ้างเห็นเขามีครอบครัวก็มีบ้างหาเงินหาทองหาความสุขอะไรไป แต่สุดท้ายก็ว่างเปล่าไม่มีอะไรติดเนื้อติดตัวไปได้เลยเพรน้นทางที่ดีนะเกิดมาเป็นมนุษย์ทั้งทีหาสิ่งที่มันมีคุณค่ามากที่สุดให้กับตัวเองไว้อย่างเวลาโลกมันวุ่นวายชีวิตเรามีปัญหามากมายหาความสงบไม่ได้เลยกนะ็ลองมานั่งหายใจดู หายใจเข้าพูดหายใจออกโทรทำไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะต่อไปเราก็เริ่มรู้นะว่าชีวิตเราก็อยู่แค่ลมหายใจเข้าลมหายใจออกเท่านั้นเองหายใจเข้าเราไม่ได้หายใจออกนะก็ตายหายใจออกแล้วไม่ได้หายใจเข้าก็ตายในชีวิตเรามีนิดเดียวนะอยู่แค่ปลายจมูกเท่านั้นเองพอใจมันเข้าใจอย่างนี้นะใจมันก็สงบ คนที่มันวุ่นวายตกะตกรตะกรามหิวโหยแย่ยงชิงทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งกันและกันเพราะมันลืมไปว่าวันหนึ่งมันจะต้องตายมันต้องสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างที่อุตส่าห์ไปยย่งกันมาสุดท้ายก็ว่างเปล่ามานอนให้เขารดน้ํามานอนให้เขามัดตราสังถึงเวลาเขาเอาไปเผาไม่มีสิทธิ์อุทธรณดีกาใดๆทั้งสิ้น thank you